ขอให้นกกรงหัวจุก แล้วก็เรือนแพมากินน้ำไปแล้ว เอาน้ำอีกรอบหนึงด้วย นกกรงหัวจุกคุณแม่เต้นด้วยนะมาเอาโบเต้นนกกรงหัวจุกกับแม่หน่อยเต้นด้วยหน่อยเร็วๆนี่เต้นเต้น เต้นด้วยนกกรงหัวจุกเต้นเดี๋ยวได้ตังค์
เต้นเดี๋ยวได้ตังค์
เต้นได้ตังค์นะ
ไม่โบ
นะ
เต้นเดี๋ยวหามาอะไรให้โบก่อนโบเต้น
คนไหนจ๊ะ พิธีกร เรามาเต้นนกกรงหัวจุกกับเพื่อนหน่อยสิ พิธีกรจ๋า
พิธีกรนะพิธีกร
มาเต้นนกกรงหัวจุกกับคนนี้หน่อย ขอบคุณหน่อยจ้าขอบคุณหน่อยจ้า พี่เชิญเลยจ้ามากระพือปีกกันหน่อย อ๋อแม่เดือนอยากเต้นด้วยใช่ไหม แม่เต้นดิ
ลงเลยแม่กระโดดลง
ประวัติการ
อ่ะมา
มา โบเต้นด้วยนะเอาเป่าวางซะจะได้กระพือกันหน่อย
โบเข้ามาโบเข้าไปโบเข้าไป
มา เสียงนกกรงหัวจุกนะ ถนัดไหมจ๊ะ
หุย
ไม่เลยแต่พร้อมไหม มา ยืนแอนมาเขานี่มั่นใจ
อ่ะโบสู้ๆใครจะให้มาอะไรโบ แจ้งเลยนะจ๊ะ
อ่ะ
3 4 อ่ะ
เสียงนกกรงหัวจุกมันริก จักกิ๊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 กจอกจอกลิกลิกลิกแกวกเสียงเด็ดอยากเป็นเจ้าของ ขอบคุณมากครับ ไม่ตั้งใจนะ นี่ อ๋อ มาเอาพับเพียบรอเลยเร็วๆมารยาท กราบแบบเด็กการพระประดิษฐ์ด้วย กราบ3 รอบ โอเค เดี๋ยว ไม่ก่อน
ชะงักเชียว
มีเพลงอื่นไหม
โบรับลูก ให้โบ 500
ไม่ลองไปลองของล่างก็ได้นะ
ให้โบ
ขอบคุณครับ
500ได้เลยจ้า ถือ
เต้นเพลงอื่นได้ด้วย
ทำงานทำงาน
นี่แต่หารคนละ50 บาท
โบ
เฮ้ยเกินหน้าเกินตาเปล่า เกินหน้าเกินตาไปไหม
ขอบคุณแม่ยาตานะคะ
โอ้ลงไปเลย พอแล้ว
เอาอีกโบจะเต้นอีก
เดี๋ยวไปเจอหน้าเซเว่นอีกเนี่ยอยู่ใครหน้าเซเว่น ไม่มีอยู่กับเพื่อน โอเคไม่ว่ากันไล่อ้อยใครละนี่เรือนแพ